โยนะครับ พี่น้องชาวบ้าน บางพร้าวนะครับซึ่งจะเป็นเจ้าภาพเรือ12ฝีพายในวันที่ 14 ตุลาคมนี้นะครับ วันนี้นำเรือเกียรติ12ฝีพายเพื่อความสวยงามเพื่อความสนุกสนานนะครับคณะกรรมการจะเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับ
เป็นเรือในสายเอครับคู่ที่7 นาฬิกามันทุ่มมันบักออกมาแล้ว
เริ่มจากต้นต้นใหม่กันนี้ได้โอกาสดีทั้งคู่รอให้มันต้องกันไป ไป หัวเรือสวายอะไรเรือเรือมาหัวเรือแบบมันเป็นไปได้กัดไปใจกันเจ๊กันเจ๊กันเจ๊กันเจ้าปลาไหลปลาไหลไปบนจะลงมากันเจ๊กันด้วยจะลงไปใหญ่ปลาสวายปลากระป๋องปลาเจโร่ปลาหมูปลาดีกันนี้เรือก็บอกตัวเอง พุ่งไป ทุกวันต่างคนต่างนี้มาดีแล้วก็มาดีก็รอบของตะวันรู้ตัวว่าขณะนี้กำลังจะตั้งขึ้นมาแล้วขณะนี้ที่นึงว่ายังไงว่ายังไงเพชรโยเพชรโยจะตามทันหรือไม่ทัน
เอาเลยเรือดีจากเพชรชัยโยบ้านพันเผาอยู่ล่องน้ำไม่หมด แต่เหนือชั้นกว่ากัน คู่นี้ เอาละเว้ยออกมาแล้วครับเรือคู่นี้เรือคู่นี้เป็นเรือคู่ที่แปดในรายการครับลงน้ำแดงเรือเทพสีมงคลต่างคนตอนนี้ก็คนสับสนที่ว่าเรือดีเรือดีล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเปิดไปท้ายแรงแสงระบายรู้ว่าดีในตลอดปลอดภัยหรือไม่เมื่อเจอกับเรืออุ้มเย็นอุ้มเย็นก็กดไปท้ายแรงจะแซงได้ หรือไม่ได้
ขณะนี้เรือทั้งคู่ออกมาแล้วรอบครับแดงเทพสีมงคลเป็นจ๋าวันนี้พบกับสีอุ้มเย็นสิงห์เย็นพี่น้องด้วยกันนี้สิงห์อุ้มเย็นรู้ตัวว่าเป็นรองเริ่มบนเริ่มเด่นเริ่มเด่นเริ่มสีเริ่มมีกันมาติดวันนี้ว่ายังไงสีมงคลจะหนีรอดปลอดภัยหรือเปล่าว่าแล้วอุ้มเย็นเริ่มบนเริ่มเด่นเริ่มเด่นเริ่มสีใส่เกณฑ์หนึ่งเกณฑ์สองตามไปสามจังสี่ เจ็ดคู่ที่
เอามาดิ
เอา
ปั่นจับปูเซกระดูก
โลไปนานไปเบ้าเราเบ้ามากับเบ้าเราไปอ้าวออกมาแล้วไม่รู้นานรู้โดนที่แน่ๆน่าจะเป็นสาวแดงน้ำมูลครับอยู่ร่องน้ำแดงตาตาวายอยู่ร่องน้ำกันนะครับตอนนี้ก็เริ่มแรงเริ่มแรงออกมาเริ่มแรงมาร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงตัวเลยดีกว่าสีพายดีกว่าเริ่มหนีขึ้นมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยยังไม่สนใจปล่อยเอ็นอนนาวาน้องน้องชมปลากุ้งหอยปลาอยู่เนี่ยลงไปอย่างนี้หนาตาวาหนาตาวาเริ่มแรงขึ้นมาเริ่มแรงขึ้นมาหนาตาวาว่ายังไงว่ายังไงว่ายังไงหล่อต่อที่นะครับสาวแบบน้ำมงสาวแบบน้ำมงหรือว่าสุจิตาแสงตะวันกันนี้เราน้องตะวันเลยสุจิตาแสงตะวันหล่อสอแบบน้ำมงเริ่มจะหนีแล้วจ้า
เอาเลยเหลือดีนอสอแบบนางสาว